เอาเปิดภาพมาก็พาชมผานางคอย สวยงามสวยงาม รีวิวผานางคอย ผานางคอย สวยงามธรรมชาติโอ้หินสวยครับพี่น้อง หินสวยหินงาม นะ ยังหูพร้อม ผานางคอย ชมหินสวยผานางคอย สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา บรรยากาศผานางคอย หินสวยหินงาม ธรรมชาติ บ้านเรา พาชมบรรยากาศสวยงาม ผานางคอยสวยงามบ่พี่น้อง งามงามงาม สวยงามสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา หินสวย หินสวยผานางคอย ชมบรรยากาศหินสวยผานาง คอย งามงามงาม หินสวยผานาง สวยงามสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ชมบรรยากาศ หินสวยผานาง เอาไปหน้าผาเลยพี่น้อง ไปหน้าผาไปทางนี้ละ พาชม บรรยากาศหินสวยผานางคอย สวยงามสวยงาม สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา หินสวยผานางคอย สวยงาม เพิงหินเป็นถ้ำหรือเปล่า สงสัยจะเป็นถ้ำ บรรยากาศสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา บรรยากาศสวยงาม ผานางคอยสวยงาม มุดถ้ำ เพิงหินสวย ผานางคอย สวยงามธรรมชาติบ้านเรา งามพี่น้องงามพี่น้อง สวยผานางคอยสวยงาม สวยงามธรรมชาติบ้านเรา มีเพิงหินด้วย โพรงใหญ่ด้วยพี่น้อง โพรงใหญ่นี่พี่น้อง โพรงหิน โพรงหินใหญ่สวยมาก ทางเดินผานางคอย หินซับซ้อน หินสวย หินสวยภู สวยงามสวยงาม ผานางคอยสวยงาม คนน่ะ หน้าผาสวยงาม มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุเจริญพร